เพื่อนๆคุ้นๆกับบทสวด เอ๊ะ เพลงนี้หรือเปล่า
อะนันตปัจชเย อะปัตติเถเถนา อะปัตติยา อะปัตติเถเถ
ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นเพลงมีมแผ่นเสียงสุดไวรัลจนมีนักร้องนำไป cover แล้วที่ประเทศอินโดนีเซีย
Apatito, apati kut kut kut, apati.
ไอ้ต้นฉบับมันตลกจังเลยแต่ไม่เข้าใจความหมายใครรู้บ้างมีเพื่อนๆคนไทยคนไหนแปลได้บ้าง เฮ้ยปรากฏว่าเพลงนี้มันปล่อยมาก่อน APT อีกนะเพลงไทยนี่ไม่มีวันตายจริงๆโคตรสุด นี่สินะคือวิดีโอต้นฉบับตามหามาเป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะเจอเรื่องที่ประเทศไทยไม่มีวันแก้ได้นั่นก็คือเรื่องความตลกคนไทยเนี่ยตลกได้ตลอด
โอมอะนันตปัจชะเย อะปัตติเถเถนา อะปัตติยา อะปัตติเถเถคือ อะปัตติโถ อะปัตติกึดกึดกึด
แหม่ใครจะไปคิดแล้วว่าอะนันตะปัดชะเยอะปัดติเถเถนามันจะกลับมาไวรัลอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้ไวรัลที่ประเทศไทยเท่านั้นมันกลับกลายเป็นว่าไปไวรัลที่อินโดนีเซียแทน
Ananam patseye apati te ketna apatia apati te ke ku apati ko apati kut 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 apati ye.
จนทำให้นักร้องชื่อดังของอินโดนีเซียหยิบเพลงนี้ไปร้องซะเลย แหม่ฟังดูเป็นเพลงที่ผสมผสานกับกลิ่นอายของอินโดนีเซียเข้ากันสุดๆด้านอินโดนีเซียก็งงว่าเอ๊ะเพลงนี้เนื้อร้องมันหมายความว่าอะไร ถ้าจะหันหน้ามาถามไทยที่เป็นต้นฉบับพูดไปพร้อมกันเลยว่า
ไม่รู้
เอาจริงๆคนไทยเราเองก็ยังไม่รู้ความหมายว่ามันหมายถึงอะไร และแอดก็ได้ลองไป research ดูมาคร่าวๆซึ่งบทสวดหรือคำพูดนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเฉยๆ แต่บางคำก็มีรากฐานจริงๆมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเช่นคำว่าอนันตะหรือคนไทยอาจจะคุ้นหูกับคำว่าอนันต์ที่หมายความว่า infinity หรือไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนคำว่าปัจชเยมาจากภาษาบาลีซึ่งคนไทยอาจจะคุ้นหูกับคำว่าปัจจัย ส่วนคำว่าปัตติยาอาจจะตีความแบบกว้างๆได้ว่าไม่มีสิ่งตอบกลับหรือไม่มีสิ่งย้อนคืน แต่อย่างที่แอดได้บอกไปข้างต้นว่าบทสวดนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีความหมายทางบทสวดไล่ผีหรือทางศาสนาพุทธแต่อย่างใด ฉะนั้นตอบเพื่อนชาวอินโดนีเซียไปเลยว่า ไม่รู้ เพราะมันไม่มีความหมาย เป็นการแต่งคำขึ้นมาเพื่อใช้ในบริบทความบันเทิง เพื่อใช้ในการสร้างบรรยากาศให้มันดูขลัง ดูตลกในภาพยนตร์เท่านั้นเอง และเพื่อนๆคนไทยหลายๆคนอาจจะคุ้นๆกับฉากในภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง3กันใช่ไหม
เจ้าไว้ เจ้าไว้ อะไร จับเอาไว้ อนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเท
แต่จริงๆแล้วบทสวดเพลงนี้วลีนี้มันมีมาก่อนหน้านั้นในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าพยัคฆ์ร้ายสายหน้าปี 2005
มึงอย่ามาเฉยๆหรือต้องให้กูบังคับ
อะไรของแม่งหนาวะ
อปาติเยอปาติเทเทนาจุปาติเทอปาติเทปติโถ ปาติเทอปาติเทปติ
เฮ้ย เดี๋ยวเตะรวบเลย
แน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ
มันฮิตจนถึงกระทั่งมีการแต่งเพลงขึ้นมาและมีบทสวดนี้อยู่ในเพลงด้วย เช่นเพลงเป่ากระหม่อมของคุณหน่อยเชิญยิ้มถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ปี 2014
ก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจชเยอปติเทเทนา
และก็อีกหนึ่งเพลงนั่นก็คืออนันตปัจชเย คุณใส ผลงานเพลงของคุณเอกอนุภาพ featuring กับคุณหน่อยเชิญยิ้ม ซึ่งเนื้อหาเพลงก็เกี่ยวกับการเสียดสีการล้อเลียนความเชื่อทางไสยศาสตร์ในสังคมไทย
นันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตำนานนี้ไปโด่งดังที่อินโดนีเซียก็น่าจะมาจากเพลงรีมิกซ์อาพชาของโรเซ่ที่เป็นเวอร์ชันรีมิกซ์กับอนันตปัจชยาตั้งเป่ากระหม่อม
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปัต
ไม่รู้อีท่าไหนนะมันกลับไปโดนใจชาวอินโดนีเซียซะอย่างนั้นปัจจุบันก็มีการรีมิกซ์เพลงอนันตปัจชเยเข้ากับดนตรีของอินโดนีเซีย
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปัตกึดกึดกึดอปัจชเย
ด้วยสำเนียงเครื่องดนตรีมันด้านเข้ากันและไปด้วยกันได้ดีด้วยสิจนทำให้ชาวอินโดนีเซียแห่ออกมาเล่นเทรนด์นี้งั้นเราลองไปส่องความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อได้รู้ความจริงกับเรื่องนี้
นันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่าไอ้ต้นฉบับมันตลกจังเลยแต่ไม่เข้าใจความหมายใครรู้บ้างมีเพื่อนๆคนไทยคนไหนแปลได้บ้าง แหม่คำถามแบบนี้มาแล้วทุกคนงั้นเราตอบไปพร้อมๆกันเลยว่า
ไม่รู้
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าผมเนี่ยเคยดูหนังเรื่องนี้แล้วมันตลกจริงๆถ้าจำไม่ผิดมันคือคาถาไล่ผีครับ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าแปลว่าไม่ใช่เวอร์ชั่นภาษาไทยของบรูโนมาใช่ไหม แหมมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเวอร์ชันรีมิกซ์มันคือการแปลมาจากท่อนของบรูโนมาเป็นภาษาไทย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เพลง APT ในเวอร์ชันภาษาไทยแต่เพลงนี้มันเป็นคาถาไล่ผีที่มีมานานแล้วใช้โดยหมอผีแต่โทนเสียงมันคล้ายๆกันและมันถูกปล่อยออกมาก่อน APT นานแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าขอร้องแหละทุกคนช่วยแปลเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษทีฉันอยากจะรู้ความหมายของเพลงนี้ แหม่คำถามแบบนี้มาอีกแล้วทุกคนงั้นเราก็ตอบไปพร้อมกันเลยว่า
ไม่รู้
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าหมอผีทำไมผีมันยังไม่ออกไปสักทีทั้งที่เราก็สวดมนต์บทนี้ไปแล้ว แหม่ลูกพี่คนนี้น่าจะยังดูไม่จบเพราะถ้าดูจบก็น่าจะรู้ว่าบทลงเอยของหมอผีคือ
อาจารย์ มึงไม่ใช่อาจารย์มึงก็ของกูเจ็ดชัดนี่พี่เจ็ดชัด
ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาได้บอกเลยว่าผมนี่โคตรชอบเลยมันเป็นไวรัลเป็นกระแสสุดๆที่อินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาได้บอกเลยว่าตกใจเพลงนี้มันมาก่อน APT ของโรเซ่อีกเหรอเนี่ย ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาก็ได้บอกไว้ว่าเฮ้ยปรากฏว่าเพลงนี้มันปล่อยมาก่อน APT อีกนะเพลงไทยนี่ไม่มีวันตายจริงๆโคตรสุด ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่านี่สินะคือวิดีโอต้นฉบับตามหามาเป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะเจอเรื่องที่ประเทศไทยไม่มีวันแก้ได้นั่นก็คือเรื่องความตลกคนไทยเนี่ยตลกได้ตลอด และขอปิดท้ายความคิดเห็นนี้ได้บอกไว้ว่ามันเริ่มแล้วไง มันเริ่มจะคุ้นหูและตอนนี้มันก็กลายเป็นเพลงติดหูไปแล้วจริงๆ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวอินโดนีเซียต่างตกใจว่าบทสวดเพลงวลีนี้มันมาก่อน APT ของโรเซ่ซะอีกแล้วเนี่ยและที่สำคัญนั้นก็คือตอนนี้เป็นกระแสที่หยุดไม่อยู่ที่อินโดนีเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแหม่แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยและอย่าลืมกดแชร์คลิปความบันเทิงนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ